วันนี้มาเริ่มต้นเรื่องราวข่าวสารของเราเรื่องแรกค่ะในวันนี้นะคะนำเรื่องราวที่พี่น้องบ้านเราเนี่ยก็รอคอยกันอยู่นะคะก็คือในเรื่องของ ทางด้านของแอปทางรัฐนะคะในเรื่องของ เงินดิจิทัล 10,000 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังซึ่งวันนี้นะคะข่าวสารเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ออกมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ ใช้งานสมัครใช้งานแอปทางรัฐล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่พี่น้องบ้านเราเนี่ยก็รอคอยกันอยู่นะคะนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะได้เปิดเผยนะคะว่าภายหลังจากที่รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังได้แถลงรายละเอียดการเข้าร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตค่ะหรือโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาโดยให้พี่น้องประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนนะคะที่สนใจเข้าร่วมโครงการสมัครลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งจัดทำโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะหรือว่า DGA ค่ะตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 2567 นี้โดยจากรายงานการสมัครเข้าใช้งานแอปทางรัฐเนี่ยของพี่น้องประชาชนก่อนวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 พบว่ามีจำนวนการใช้งานเฉลี่ยวันละ 50,000 ถึง 60,000 ครั้งขณะที่ปัจจุบันค่ะภายหลังจากวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาพบว่ามีจำนวนผู้สมัครเข้าใช้งานเฉลี่ยถึงวันละ 800,000 ถึง 900,000 ครั้งดังนั้นเนี่ยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจึงขอแนะนำให้พี่น้องประชาชนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนที่สนใจเข้าร่วมโครงการสมัครใช้งานพร้อมกับยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันทางรัฐล่วงหน้าเพื่อความสะดวกในการใช้งานก่อนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการก็คือก่อนวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ค่ะซึ่งคาดว่าในช่วงที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการระหว่างวันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 2567 จะมีจำนวนการสมัครเข้าใช้งานมากถึงวันละประมาณ 5 ล้านถึง 6 ล้านครั้งนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนมีข้อสงสัยหรือต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet สามารถสอบถามได้นะคะที่ศูนย์บริการข้อมูลโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet หรือโทรไปที่สายด่วน Digital Wallet ค่ะ 1111 ตลอด 24 ชั่วโมงโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้มีการเตรียมเจ้าหน้าที่รองรับการทำงานของระบบไว้แล้วกว่า 500 คนเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกแก้ไขปัญหาตอบข้อสงสัยหรือในเรื่องของการลงทะเบียน Digital Wallet ให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก่อนที่จะถึงวันที่ 1 สิงหาคมนะคะคุณผู้ฟังก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนบ้านเราลองสมัครใช้งาน สมัครใช้งานในส่วนของแอปทางรัฐนะคะแอปพลิเคชันทางรัฐดาวน์โหลดก่อนนะคะคุณผู้ฟังซึ่งก็ดาวน์โหลดก่อนนะสำหรับท่านใดที่ใช้ในโทรศัพท์พวก iPhone นะคะในระบบ iOS เนี่ยดาวน์โหลดได้เข้าไปที่ App Store นะคะคุณผู้ฟังแล้วก็พิมพ์คำว่าแอปทางรัฐเนาะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดติดตั้งไว้ในเครื่องนะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่ใช้ระบบ Android เนี่ยก็ เข้าไปดาวน์โหลดได้ผ่านทาง Google Play นะคะพอเราเข้าไปดาวน์โหลดติดตั้งแล้วเนี่ยดาวน์โหลดก่อนแล้วก็ติดตั้งไว้ในเครื่องแล้วเราก็ค่อยเข้าไปลงทะเบียนต่างๆนะคะในส่วนของการที่จะรับบริการจากทางแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองนะคะเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงทะเบียนนะคะรับ เงิน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตนั่นเองนะคะ